สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กลับมาพบกับรายการเที่ยงนี้กินอะไรดี
เที่ยงนี้กินอะไรดี
วันนี้เราอยู่กันที่ Chirp Cafe and Chat Space นะครับ
เชฟคาเฟ่
ในส่วนของร้าน Chirp Cafe นะครับก็จะตั้งอยู่บริเวณซอยหอรัตนชัย 9 นะครับ ส่วนถ้าจะมาอีกฝั่งหนึ่งของวัดมหาธาตุเนี่ยจะห่างประมาณ 500 เมตรครับ
เลี้ยวขวาเข้ามา
เลี้ยวขวามาครับอยู่ขวามือครับ
แต่ถ้ามาจากคลองมะขามเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับนิดเดียวสำหรับดีไซน์ของร้านนะครับก็จะมีความผสมผสานกันระหว่างญี่ปุ่นกับไทยนะครับก็จะมีอิฐๆหน่อยแล้วก็ตัวคาเฟ่เองเนี่ยจะมีความเป็นญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ มีความมินิมอล
ใช่
ผสมกับความสไตล์ไทยมีหินมีต้นไม้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าไป
เข้ามาถึงภายในร้านกันแล้วนะครับจะแบ่งเป็น2โซนนะครับเนาะก็คือภายในตรงนี้
ใช่มันจะมีโซน indoor กับ outdoor นะครับ
indoor outdoor ใช่ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟแล้วก็มีที่นั่งห้อยขานะครับ
ใช่ ได้เสียงน้ำไหล
ได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วก็ดูปลาคาร์ฟชิลๆอันนี้เราก็ได้อาหารมาส่วนหนึ่งแล้ว
แล้วก็มีบ่อปลาคาร์ฟชิวๆอาหารของทางร้านเป็นแบบแนวฟิวชั่นใช่
ฟิวชั่ นระหว่างแบบยุโรปกับญี่ปุ่น
ใช่ครับ
แล้วก็มีความเป็นไทย ผมว่าตอบโจทย์ทั้งสายกาแฟ สายเช็คอินถ่ายรูป
ใช่ครับ
สายอาหาร ก็คือใช่
บรรยากาศก็ ดีครับตอนนี้เรานั่งกันอยู่เกือบ 11 โมงแล้วผมว่าแดดอะไรก็ไม่แรงแล้วก็ลมพัดตลอด
แต่เย็นนะ ใช่มีร่มเงาของไม้บังแดดให้นะครับ อ่ะ
ครับเรามาเริ่มจากเมนูนี้ก่อนเลยครับ
สเต็ก
สเต็กเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเย็นเสิร์ฟมาพร้อมกับผักสดนะครับก็เข้ากันดีนะครับ
จัดเลย
ตัวสเต็กนี่แบบ ย่างมาสุกกำลังดีนะครับ
อืม
นุ่มมาก
อืม
โอเคสเต็กอร่อยไปอาหารเช้าบ้าง
มา
ชื่อว่าอะไรนะโทส
อันนี้เป็น Chirp Breakfast
ก็จะมีขนมปังไข่ดาวแล้วก็พวกเห็ดผัดเนยนะครับ
ฮอทดอกผักโขม
ฮอทดอก
เดี๋ยวลองเลยผักโขมเนี่ยไข่ดาวเนี่ย
จริงๆร้านเปิดแต่เช้าอยู่แล้วอาหารพวกนี้แบบมื้อเช้าดีเลย
ใช่ นี่โอ้โห
แต่ในวันนี้เราสายแล้ว ไง
อืม
พี่กินมะเขือเทศด้วย
สไตล์ฝรั่ง อร่อยอ่ะ
เฮ้ยมะเขือเทศอร่อยว่ะ
อืม
กาแฟแล้วก็ เมนูอาหารเช้านี้อร่อยชอบครับ ต่อมานะครับเรากินสปาเกตตี้กันบ้างครับคาโบนาร่าแบบข้นๆเลยครับ
โห
ครับพี่เสิร์ฟ
น่ากินอ่ะ
เดี๋ยวตัก
อืม
top ให้หน่อย
เออดีดีดีเอามาเยอะๆอืม
มันเยอะ ลองนี่ด้วยแล้วกัน
ดูดิ มีความแบบ
เหมือนเป็นครัวซองอะครับต้องกินคู่กันปะ
ลองดิ เป็นเหมือนแบบทวิต ครัวซองอะเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนแป้งครัวซองอะ
มา ชีสดีมาก เข้มข้น
มีความมันของชีสกำลังดีแล้วเค็มนิดๆผมว่าอร่อยนะ
ใช่ก็คือ ตัวเบคอนมันเค็มใช่ไหมถ้าตัดความกับความมันตัวเนี้ย เมนูนี้แบบ
ชีสแบบชีสถึงเลยอ่ะ
ดี
ดีเลยอ่ะครีมซอสแบบอร่อยอ่ะ
อันนี้ต้องลองเลยนะครับท่านผู้ชม
คาโบนาร่า อุ๊ยหมดแล้ว
ต่อฮะ หมูกรอบผัดพริกเกลือครับ ทางร้านก็ไม่ได้มีแค่อาหารแบบแนวฝรั่งหรือฟิวชั่นอย่างเดียวนะครับอาหารไทยจ๋าอย่างนี้ก็มี
ผมว่าอันเนี้ยถูกใจคนไทยแน่นอนเมนูเนี้ยคือมันมีความเผ็ดดูข้าวสวยดิ
ใช่ครับ ข้าวสวยแบบสวยสวยอ่ะกิน ไง very good
แล้วพริกกระเทียมแบบดี
พี่แอบชิมไปแล้ว
หมูกรอบก็กรอบแบบ
อร่อยครับ ใช่ดูแล้ว
สักพักลงน้ำ
ไม่เป็นไรครับสามขากิน <laughs> ดี
ไม่อันนี้ดี
ดีดีคราวนี้เรามาตัดเลี่ยนด้วยสลัดกันบ้างครับก๊อฟอ่ะ
เป็นอันนี้เป็นเชิร์ฟสลัด
เชฟสลัดครับ
ก็จะมีแซลมอนลมควัน
ครับเต็มตีนครับ
<laughs> มีผักสลัดมีบีทรูทมีชีสสไลด์ครับ
แล้วก็จะมีแบบเมล็ดเชียนะครับต่างๆก็คือเขาจะเน้นแบบ
เมนูสุขภาพอ่ะอันเนี้ย
เมนูสุขภาพใช่
เป็นน้ำสลัดที่แบบไม่ใช่ครีมอ่ะ
ใช่น้ำสลัดสายแนวญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
เป็นไงสดใสผักเย็นนะครับเขาควบคุมอุณหภูมิมาแบบให้ทานแล้วรู้สึกแบบสดชื่นนะครับ
ออร์แกนิกผักรู้เลยว่าผักสดแน่นอน
ครับ ก็เหมาะกับ คุณสาวๆนะครับที่แบบคุมอาหารอยู่ก็เมนูพวกนี้ก็มีให้เลือกทานนะครับ
เหมาะกับคนรักสุขภาพอย่างพวกเรา
ใช่ อ่ะของข้าวมาหลายจานแล้วจัดของหวานมาหน่อยครับ
อันนี้เป็นกราโนล่าโบนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มชิมกันนะฮะ
ใช่กราโนล่าโบเนี่ยส่วนผสมก็เป็นธัญพืชผลไม้แล้วก็มีโรตีสายไหมมาด้วยนะครับ
นี่
ก็มีความเป็นอยุธยา
มีกล้วย มีสตรอเบอรี่ผมจัดให้หมดเลยกราโนล่าอ่ะ
พูดไม่ออกเลยฮะ
อร่อย
พูดไม่ออกเลยฮะ
มันมีน้ำผึ้งอ่ะ กินง่ายนะมันเป็นเมนูสุขภาพนะ
โอเคครับถือว่าโดยรวมแล้วก็ ทั้งกาแฟแล้วก็อาหารเนี่ยมีให้เลือกหลากหลาย
ใช่
นะครับไม่จำเป็นเฉพาะต้องมีแบบเป็นญี่ปุ่นหรือว่าเป็นฝรั่งจ๋า
ไม่ว่าคุณจะเป็นสายถ่ายรูป สายกินอาหารหรือว่าสายกาแฟ
ใช่ครับ
ที่นี่ผมแนะนำเลย
บรรยากาศดีแล้วก็สถานที่กว้างครับแล้วก็ที่จอดรถเนี่ยมีความแบบสะดวก
ปลอดโปร่งโล่งสบาย
ใช่ครับ
จอดรถปุ๊บขับมาถ่ายรูปนั่งกินอาหารลมเย็นๆอ่ะมา
เนี่ยอย่าง
กินกันดีกว่าพวกเรา
เราสองคนนี่เลือกตรงนี้ก็คือมีแบบเสียงน้ำตกมีปลาว่ายแบบ
มีเสียงน้ำตกมาดูปลาคาร์ฟว่ายน้ำ
ใช่นี่ผมว่าในช่วงเดือนแบบพฤศจิกาหรือว่าธันวาเนี่ยอากาศน่าจะแบบดีลงเย็นลงใช่เราจะได้
high season
feel ไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่
มาครับท่านผู้ชมทานต่อกันดีกว่า
โอเคครับ ทานต่อกันดีกว่าครับ
ส่วนที่มาของชื่อร้านเชิร์ฟนะครับ ก็มาจากอะไรครับ
ก็มาจากเสียงของนกร้อง
เสียงนกใช่ป่ะ
คือด้วยบรรยากาศของที่เนี่ยผมว่ามันเหมาะกับคำนี้
ใช่ ในตัวร้านเนี่ยจะมีต้นอินทนินหรือว่าต้นตะแบกนะบางคนก็เรียกตะแบกบางคนก็เรียกอินทนินก็จะมีความร่มรื่นนะครับ
อ่า ครับ
เป็นพุ่มใหญ่ก็จะมีนกมาก่อกัน
คือเป็นต้นไม้ที่ปลูกอยู่แล้วเขาไม่ได้รื้อถอนไปซึ่งมันก็ให้ร่มเงาที่ดีกับร้านนี้นะครับ
ใช่ครับ ดีเลยอะสำหรับการออกแบบนะครับผสมผสานกันอย่างลงตัว แล้วก็ยังมีความเคารพกับตัววัดหรือว่าสถานที่โบราณนะครับสังเกตได้ว่าจะใช้อิฐแดงพวกนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เอาไว้ไม่ให้แบบมันแตกไปเยอะ
ครับ อืม
แม้จะมีความญี่ปุ่น
ใช่
แต่ก็ยังมีใช้
ครับ
วัสดุที่เป็นวัสดุการก่อสร้างที่เป็นไทยๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปซ้ายมือผมเนี่ยอีก500 เมตรใช่ไหมก็วัดมหาธาตุแล้ว
ใช่ก็จะเป็นใช่ครับ
ใช่ก็จะดูแบบกลมกลืนกันไปนะครับ ไม่แบบแยกเด่นออกมาเป็นญี่ปุ่นจ๋า
ในส่วนของชานตรงนี้นะครับจะมีหลังคาที่ไม่สูงมากแล้วก็หลังคาเนี่ยมุงด้วยกระเบื้องว่าว
ใช่ครับ
ตามสถาปัตยกรรมไทยนะครับมีความเป็นพาสเทลให้ดูทันสมัยนิดนึง ครับก็นี่ก็คือมื้อเที่ยงของเรานะ
ใช่ครับถือว่าเป็นมื้อเที่ยงที่ดีเลยครับกับวันนี้
วันนี้ ใช่ก็ใครที่พักกลางวันไม่รู้จะกินอะไร1
ครับ
ชั่วโมงก็
ใช่ครับ
มาทานที่นี่ก็ดีนะเพราะว่าจะได้มีรูปด้วย
แล้วก็ภาพรวมของตัวสถานที่เองหรือว่าก็อาหารที่มีคุณภาพนะครับก็ดีเลย
ใช่ ครับ ใช่แล้วก็มีบรรยากาศที่ดีนะ
ใช่ได้วิวด้วยเรามาพักผ่อนด้วยแล้วก็ได้ภาพสวยๆกลับบ้านด้วยนะครับ
ใช่ ครับ 1 ชั่วโมงกลับไปทำงานต่อชิลๆสบายๆในส่วนของ
ใช่
Chirp Cafe นี้นะครับก็จะมีเวลาทำการเนาะ
เปิดกี่โมงครับก๊อฟ
เปิด 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ
ใช่ครับ
ตลอดทั้งวันเลยดีกว่า
ใช่ครับแล้วอาหารก็มีเสิร์ฟตลอดนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะ
ใช่ครับเป็นนักท่องเที่ยวเงี้ยมาเที่ยววัดมหาธาตุหรือว่ามาไหว้พระในเกาะเมืองก็หาได้ง่ายเลยใช่ครับ
ครับก็แวะมา ได้รองรับครอบครัวใหญ่ได้เลย
ใช่ หานั่งหาร้านแอร์เย็นๆนั่งพักผ่อนเครื่องดื่มดีๆก็เชิญเลยได้ที่
ใช่ครับ
Chirp Cafe ครับ
ครับฝากติดตาม
ช่องโตโยต้าไดมอนด์ออโต้ครับ
ครับรายการเที่ยงนี้กินอะไรดีนะครับร้านต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน
ครับฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับทางช่องโตโยต้าไดมอนด์ออโต้นะครับไม่ได้มีแค่ร้านกินร้านเที่ยวนะครับก็จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ
อ่ะ ครับ ครับ ครับ
มากมายครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเราด้วยครับ
กดกระดิ่งไว้ด้วยปิ้ง
ครับ วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ